ออกเดินทาง เมื่อคืนฝนตก
Over 500 meter links afslaan naar Rue du Chalet.
ดูด้วย อาเดนน่ะ จุดหมายปลายทางอยู่ที่อาเดนน่ะ บ้านเมืองสวยมากเลย บ้านเรือนที่เขาปูชายเขา คือข้างบนเนี่ยมี kasteel ด้วยมอง kasteel กันที่ซีน ถนัด
Eens kijken naar de <coughs> rivier is, bro.
Rivier อ่ะ
Keer.
อ่า อ่า บรรยากาศดี ต้นไม้กำลังจะผลิใบ ใบไม้กำลังจะผลิ กำลังจะผลิ มันกำลังร่วง จะเริ่มเป็นสีเหลือง เดี๋ยวไป ตอนนี้กี่โมงเนาะเนี่ย 9 โมง 9 โมงกว่าๆ
Centrum.
โอ้ย น้ำ where the water?
Het centrum zit hier.
เนี่ย
Ik ga toch die kant. Hier moeten we niet meer zijn, hè. Wat? We gaan niet stoppen.
มารอบนี้ขยันหลงทาง เริ่มตั้งแต่หลงเข้าไปใน airport เมื่อวานนี้ก็หลงสองรอบ เช้านี้ก็เริ่มเลย เราจะไปที่อาเดนนะ ขึ้นเขา ชมบรรยากาศบนเขานะคะ ฝนตกเมื่อคืนตกแรงแรง วานนักท่องเที่ยวเยอะมาก Vandaag misschien niet veel toeristen. วันนี้วันอาทิตย์สงสัยคงไม่เยอะแล้วเนาะ เสียดายขาไม่ดีได้ขึ้นไปข้างบนสถานที่เก่าแก่ สมัยก็มีสมัยสงครามโลก เคยขึ้นไป เมื่อวานนี้ไปไม่ค่อยไหว ขาไม่ดีเลยไม่ได้ขึ้นไป เมื่อก่อนก็มาบ่อย ถ่ายบ่อย ถ่ายภาพ ตั้งแต่ทำ YouTube ก็ไม่เคยได้ไปขึ้นไปถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมเลย บรรยากาศวันนี้ชุ่มฉ่ำ ฝนตกเมื่อคืนตกแรงแรง
Ja, in de woord is nu voor het laat.
เราจะเดินไปดูแม่น้ำกัน มาชมแม่น้ำ ที่นี่จะไม่ค่อยมีแม่น้ำให้เห็นสักเท่าไหร่ ถ้ามีคนก็จะตื่นเต้นก็จะชอบกัน ภูเขาที่นี่เขาก็จะมีนักปีนเขา มาปีนเขากัน นู้นตรงนั้นเขาทำ ที่ปีนเขา อันนี้ก็จะมีปลาด้วยยะ ปลาไอ้ที่มีเนื้อคล้ายๆกับ ปลาแซลมอนน่ะ ปลาน้ำจืด ฟอเล่าเหรอปลาฟอเล่า เนื้อเขาเหมือนเนื้อปลาแซลมอน อย่า
En dan zo. Ik kan geen Thais praten, hè.
<laughs> You can โอเคครับ you can ปลาเนี่ยตอนแถม
Ben je misselijk, man?
ฮะ
Ben je misselijk?
Yeah, become mistake.
Iets wandelen misschien, hè. Beter, hè. Ik kan naar een apotheker zoeken, hè, voor de maag. Hè?
เก็บหินไปขัดพริกไทย หินงาม หินสวยๆ น้ำตรงนี้ใสๆ
Maar het vooral.
หน้าหนาวอ่ะ
Vissen, hè. Dit vooral.
ปีนเขาที่ปีนเขา หนาวอากาศหนาว
Nou?
อากาศหนาว เราจะเดิน ไปหาเนื้อ
Hè?
หาเนื้อบ่เพิ่น
Kan hè.
ไม่ใช่ มาร์คโต
En er is ook nog een klein riviertje, hè. De bovenkant.
โอ้รอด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  โอ้นะคะก็จะไปบินเขากันนะ
Die gaat maar gaan naar boven. Bonk. Daar, op de rotsen.
เนี่ย
Survival.
เขาจะกำลังไปปีนเขากัน นี่ไปปีนเขากันกำลังเตรียมตัวกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะมีบ้านพักด้วย เป็นหลังเป็นหลัง ราคาไม่แพง ชมวิวสวยๆ แม่น้ำที่นี่ไม่ค่อยจะใส เหมือนน้ำที่บ้านเราเลยทั้งบ้านเราน้ำใส ที่อื่นก็จะใส แต่ประเทศเบลเยียม น้ำดำปื้อ
Vroeger was hier altijd een bureau, weet je nog.
เนี่ย
Hoe dikke zijn we hier al geweest? Ik denk al wel twee, drie keer zeker, om slapen hier.
<laughs> เด็กเรา We hebben restaurant daar ook.
Ik heb nog wel eens doen, hè, hier, hè.
โอ้บรรยากาศ
Oh, we woonden hier ook het erboven.
เมื่อก่อน ก็
Het bureau is daar.
เคยมาพัก ที่นี่
Is er niet rond te doen? Ik had daar moeten inschrijven,
เนี่ย
inchecken. Dat weet ik nog.
บ้านพักที่นี่เป็นบ้านหลังเดียวหลังเดียวราคาก็จะถูก อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ200กว่ายูโร มั้ง
Mensen wonen hier, kijk, voor huis. Staat een beetje daar.
อยู่ที่ชายเขา ชอบมากเลยที่นี่ ปีละครั้ง ได้มาเที่ยวปีละครั้ง นี่ห้องพัก บ้านพัก
Ja, dat is
เป็นหลังเป็นหลัง
park ik sta.
มีทุกอย่าง บ้านพัก มีทุกอย่าง เขาก็จะเป็นบ้านไม้ บางคนก็จะมาซื้ออยู่ บางคนก็มาเช่า มาพัก เดี๋ยวเราก็จะไปเดินชมบ้าน เจอลูกกุหลาบ ป่าแถวบ้านก็ มี แต่ว่าไม่ได้เยอะ เนี่ยเขากินได้ รสชาติแล้วเนี่ย เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน มันไม่มีขุยอ่ะ ขุยแล้วมันคัน แต่อร่อยนะเนี่ย พอดีเลยแก้คลื่นไส้ น่าเก็บ อยากได้ ลูกใหญ่ๆอ่ะ เจอแล้ว ลูกกุหลาบ ลูกใหญ่ เอ๊ะ ก็ไม่ค่อยใหญ่อ่ะ เนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ แก่หมดแล้ว เก็บเก็บเก็บ เจออันนี้ลูกใหญ่ใหญ่ เก็บยากด้วย มันมีหนาม ได้มานิดเดียวเอง หนามตำมือ